สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ จะมาสอนตัดผมทรง อะไรก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวลูกค้าสั่งมาแล้วกันลูกค้าจะได้ทรงอะไรเอ่ย
หรือแบบดูจาง
ลูกค้าไม่พูดมากเลยบอกว่าฉันจะ
เนี่ย
เป็นทรงเสยทุยกลางนะ นี่ ผลงานของช่างใหญ่เองนะครับโอเค
ค่ะของอาจารย์ใหญ่เอง
ก็เดี๋ยวจะให้มีรากไซประมาณนิ้วนึงนะ จอนก็จอนยาวแล้วกัน คว้านหูไปเลยนะลูกค้า
ค่ะ มาตามแบบกันเนี่ย
ตัดมาตามแบบตามแมป ลูกค้าเป็นผมที่ ชูจากส่งนิดหน่อย ถ้าไม่ซอยไว้มันก็จะงอน
ค่ะ เป็นตูดเป็ดเลย
สุดเด็ดเลย ตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัด1 2 3 4ที่ลง1 2 3 1 2 1 2 3ตัดไปเลย ครับผมแล้วข้างหลังตัด พร้อมมาเลย หรือช้อนขึ้นแล้วตัด ข้างหลังมันยาวมันห้อย ต้องมายกทุยขึ้น ตัดปลายนิดนึง หลังก็ไล่ขึ้นไปเลย ตัด ไปเลย ยกขึ้นตัดเลย เอียงหวีรัดรัวเข้ามาเลย ชั้นที่3ยก ตัดเลย ชั้นที่2ก็ตัดชั้นที่1ก็ตัด แล้วก็1 2 3ที่ไปลง1 2 3 1 2 3ถือลงมา ไล่ออก โอเค ด้านข้างมันหนาตัดเลย
ข้างๆชอบฟู
ชอบบาดบวม
ค่ะบวม
ต้องตัดให้สั้นนิดนึง พับหูลงแล้วตัดลงขึ้นไป ตัดอ้อมหู ผมไล่สั้นให้แล้วข้าง
โอเค
หายบวมแล้ว เลยทำนิ้วตัดทิ้ง เลยทำนิ้วตัดทิ้ง ไม่ง่าย ด้านข้าง ยกขึ้นแล้วตัด หยิบมาแล้วตัดเลย บีลงมาแล้วตัด ด้านหน้าก็ตัดปลีคิ้ว หลังจากนั้นเราก็ยืนขึ้นยกซอย วางเสยแถวที่1 2 3ค่อนข้าง แถวที่1แถวที่2ที่3แถวที่4ลากมาเลย หมุนตัดไป ค่อนข้างก็คีบตัด คีบแล้วตัด คีบแล้วตัด เลยกรอบทรงไหม เลยกรอบทรงก็ตัด เช็ค center ดูยกดู โอเค ค่อนข้างก็ยก ไม่มีก็ข้าม มีก็ตัด เกิน3 นิ้วก็ตัด ซ้ายขวาก็ทำเหมือนกัน เสร็จแล้ว ใช้ทอยเราให้มันบางนิดนึงมันทอย มันหนาไป แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5ยิบยิบ สับ เดินข้างก็สับ หนาแบบ ผมหัวฟูนี่ต้องตัดให้มันสั้นเลย ให้มันเข้าทรงไว้ไม่งั้นหัวจะโต
ชอบ
ดีพอ
ชอบเชิดอยู่เรื่อย
อะไรนะ
ชอบเชิดอยู่เรื่อย
ครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4หนาตรงไหนก็สับอะไร ข้างล่าง
เมื่อ 4-5 เดือนนี่ผมบางนะเนี่ยไม่ได้มา งอกขึ้นมาใหม่
นะครับไปทำอะไรมา
ตอนนั้นฟื้นไข้ไงเพิ่งออกจากไข้
ครับ
นอนติดเตียงตั้งเดือนหนึ่ง
ดูข้างหลังเป็นไงบ้างลูกค้า
ค่ะค่ะ ลากลากใจอย่างเงี้ยดีสวย
มีรากไซมีความทุย
ค่ะค่ะ ชอบลายๆอย่างเงี้ย
ใส่โฟมได้ไหมท่านนพล ใส่โฟมได้ยกโคนไหม
ค่ะ ยกโคนนิดหน่อยก็ยังดีค่ะค่ะค่ะ
นิดนึงนะ แล้วข้างหน้าตรงกลาง ล้มเลยผมล้ม โชคดีที่มีหัวทุย หัวทุยมาจากบ้าน ถอยคนอ่อนทิ้ง คนอ่อนเต็มไปหมดเลยเนี่ย ถอยคนอ่อนทิ้งเอาหวีดันขึ้น ทรงเสยจะให้มีรากไซก็ได้ไม่มีก็ได้นะ แต่ถ้าผู้หญิงจำเป็นต้องมี
ค่ะ
แต่ผู้ชายไม่จำเป็นก็ได้ แต่ผู้ชายก็มีหัวใจอยากหวาน ก็ต้องจัดรากไซเขาด้วย ดูจอนซ้ายขวาเราถือว่าโอเค มันบางเท่ากันยาวเท่ากันคือใช้ได้ ผมข้างบนดูถ้ามันหนาเกินไปก็สโตรกคัดเฉพาะปลายได้ แถวที่หนึ่งแถวที่สอง หรือว่าเห็นตรงไหนหนาก็สโตรกไปเลย กดไปเลย ผมฉีดสเปรย์แข็งไปเลยนะ คือย่ออ่อนๆก็บอก
เอาในอ่อนก็พอค่ะ
ครับบอก
ข้างหน้าปกๆหน่อย
ข้างหน้าปกๆไปข้างหน้าใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ย้อยย้อย สวยมาหลังบ้าน หลับตาหลับตาไปเลยนะ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมหาไม่ยากนะ จองคิวสำรองเข้ามาล่วงหน้าได้เลย ถ้าอยากจะตัดผมทรงนี้ ทรงเสย ทุยกลางลากไทร เรียกเป็นทรงสปิกกี้ก็ได้ก็ไม่ได้ผิด
อันนี้ส่งอะไรคะเนี่ย
ทรงเสยทุยกลางครับลูกค้า
อ๋อเสยทีกา
ครับสปิกกี้เมื่อตอนมันจะยาวกว่านี้ลากไทรจะยาวกว่านี้
อ่า อ่า
ก็ตัดมาเป็นเสยแล้วกันง่ายดี ขอกระจกนะครับ ด้านหลังนี่เห็นความทุยไหม
โอเค สวยสวย
ลากไทร
ค่ะรักใจ ยอดเลย <laughs> ถูกใจเลย
ถูกใจนะ
ถูกใจเลยสุดยอดสุดยอด
ครับผมก็ ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างใหญ่ด้วยขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอ
มาตามทรง
มาตามทรง มาเอาความทุย
มาความทุยเข้าไว้ค่ะ
ครับผม
สุดยอดค่ะมานะคะ
ครับขอบคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อยากได้